ก็สวัสดีมิตรรักทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องของ CutiePie Channel ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่ในหน้าของ dafabet นั่นเองค่ะวันนี้พกทุนมาแค่700 บาทเองค่ะคุณผู้ชมคะมาเล่นราชินีแห่งเงินค่าหัวหรือว่า Queen of Beauty นะคะ เป็นค่ายเดียวกับ อะไรนะกัปตันบิวตี้อะที่เป็นผู้ชายอะเนาะอ่ะ700มาขึ้นมา1,000แล้วทุกคนไวมากอ่ะอยากจะบอกนะคะว่าเกมเนี้ยกับเกมกัปตันบิวตี้อะ Queen of Beauty กับ กัปตัน of Beauty เนี่ยคือเข้าดีมากชอบเล่นมากที่สุดเลยนะทุกคนมันจะเป็นแบบ คือเข้าดีอะทุกคน scatter ก็เข้าง่าย bot ก็เข้าเอ้ยไม่ใช่ bot เข้าง่ายอะพูดไม่ถูกคือมันเข้าดีอะคือมันจะมีตัวคูณไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเอาไปดูกันเลยไปเล่นที่ bet 40 บาทหมุน10 บาทหมุนอีก10 ทีนะ โอ้ยนี่พูดผิดพูดถูก เป็นไรเนี่ย มาว่ะ หมดมาหมดมา นี่ คูณอีกไหม ไม่ ถ้า A อยู่ตรงกลางก็คือจะได้แล้วนะ คิวมา ไม่เข้า เหลือ400ทุกคน อ่ะ เบ็ด100ไปเลยให้มันหมดไปเลยกำลังอวยว่ามันเข้าดีนะคนนะ โอ้โห นี่ไงพูดไปทันขาดคำมาอีกกัปตันมาอีกคูณ3ไป ปืนมาอีก1,000โอ้โห รางวัลก้อนโต 2,600 ก็ 2,600 นะก็ 2,600 นะ กำลังจะเมาส์เลยว่ามันเข้าดีอ่ะ พอแล้วนะทุกคนพอยังพอแล้วอ่ะ ได้กำไรมา อ่ะทุนมา 1,700 ได้กำไรมา 2,100 บาทนะทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสำหรับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อยากให้เล่น เกมไหน ทักมาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ